เปิดกองถ่ายซีรีส์ล้านวงโคจรครั้งแรกบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักและความฟิน เมื่อสื่อมวลชนได้บุกกองถ่ายซีรีส์เรื่องล้านวงโคจร Girl Love เรื่องแรกจาก CMC Studio พร้อมสัมภาษณ์เหล่านักแสดงนำอย่างนัท ณัฐมนโชคจินดาชัย และพิชชา พิชชาธรสันตินาธรกุล โดยเฉพาะกับฉากโรแมนติกเบาๆบนรถยนต์สุดหรู ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของซีนในซีรีส์ที่ได้ถ่ายทำถึงย่านรังสิตทำเอาบรรดาแฟนคลับ Girl Love ฟินกันเลยทีเดียวครับ
ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อว่าซีรีส์ล้านวงโคจรนะครับก็เราทำมาจากนิยายครับนิยายเรามีนิยายทั้งหมด3เล่มแต่ว่าของเราเป็นเล่มที่2ครับชื่อว่าล้านวงโคจร Reverse With Me ครับผมก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับการันนะครับพี่การันนะครับแล้วก็น้องเตียวคลื่นครับที่จะพาทุกคนไปสนุกสนานกับการตามติด
สวัสดีค่ะ
ไขปริศนาในนิมิตปริศนาในเรื่องครับว่าความรักของทั้งสองคนนี้จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆในเรื่องได้ยังไงบ้างทั้งนิมิตปริศนาการย้อนเวลาแล้วก็การฆาตกรรมมาดูกันว่าใครจะเป็นคนร้ายในเรื่องนี้แล้วก็ความรักของทั้งสองคนจะเอาชนะปัญหาเหล่านี้ยังไงบ้างครับผม
อย่างแรงบันดาลใจที่ทำให้ต้องมาทำซีรีส์หญิงหญิงอย่างเงี้ยค่ะมาจากอะไรคะ
ครับผมก็แรงบันดาลใจของเราก็ อันดับแรกเลยก็เป็น เรื่องนี้ครับมันเป็น layer เนาะที่เราอ่านเข้าไปก็ layer ของเรื่องนี้ก็ layer แรกที่เราอยากทำเรื่องนี้ขึ้นมาครับก็เพราะว่าความสนุกของเนื้อเรื่องครับว่าผู้เขียนเขาเขียนไว้ดีมากทั้งในการนำเสนอในเรื่องของ การที่เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงเนาะแต่ว่าเราไม่ได้อยากนำเสนอ ว่าให้โบเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงรักขนาดนั้นครับเรามองว่าซีรีส์เรื่องนี้มันคือซีรีส์ที่สนุก แล้วก็ตอบโจทย์ต่างๆครับแล้ว ก็มีตัวหลักครับเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงครับกับผู้หญิงผู้หญิงนั่นเองมันคือซีรีส์ปกติเลยครับเพราะว่าเราอยากนำเสนอว่า ทุกคนนะครับเราเป็นมนุษย์เหมือนกันครับการที่เขาจะรักจะชอบหรือว่าจะชอบใครนั้นนะมันคือความชอบระหว่างบุคคลครับก็ อยากให้ทีคนทุกคนนะครับเป็นมนุษย์เท่ากันเนี่ยครับเราก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยครับซึ่งในเนื้อเรื่องครับก็จะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยครับ
อย่างทีมผู้จัดคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็มุมมองของเรื่องนี้นะครับ <laughs> ก็อันดับแรกเลยก็อยากให้ทุกคนได้สนุกสนานนะครับไปกับเรื่องนี้ครับว่าเพราะว่าเรื่องนี้เรานำเสนอทั้ง คดีสืบสวนสอบสวนนะครับ นิมิตปริศนารวมถึง CG ที่เราตั้งใจทำ ในเรื่องนี้ด้วยครับก็เลยอยากให้ทุกคนนะคาดหวังให้ทุกคนสนุกสนานไปกับเรื่องนี้ด้วยครับแล้วก็ได้พบความน่ารักของน้องๆทั้งสองคนด้วยครับ
อ่ะแล้วคิดว่าทางทีมอะค่ะมองเห็นว่าอุปสรรคในการทำซีรีส์ของเรื่องหญิงหญิงเนี่ยค่ะมีอะไรแบบที่แบบเป็นเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับอุปสรรคหรือเปล่า
อุปสรรค ตอนนี้ใช่ไหม
ถ้าเป็นอุปสรรคนะครับก็จริงๆแล้วอย่างที่แชมป์บอกก็คือว่าด้วยความที่เรื่องของเราเนี่ยมันเป็นช่องของความเป็น girl love ก็จริง แต่ว่าจริง ๆ แล้วในเรื่องมันจะมีความเข้มข้นของความเป็น หนึ่งคือมันจะเป็นเรื่องของวงการแพทย์ด้วยสองคือมันจะมีเรื่องของการสืบสวนสอบสวนด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟนตาซีที่มีการย้อนเวลา มันก็จะมีความซับซ้อนของ การพูดถึงเรื่อง timing อะไรเงี้ยครับ ความยากของมันก็คือว่าพอเราทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าณตอนนี้แล้วกัน เรารู้สึกว่าการที่เราจะ present ความเป็นวงการแพทย์ ก็อยากให้มีความถูกต้องของการแพทย์ รวมไปถึงความสมจริงที่สามารถทำได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเป็นสืบสวนสอบสวนเองก็อยากให้มีความเข้มข้นของตัวเรื่องเช่นเดียวกัน
ค่ะ
มันก็เลยแล้วยิ่งพอเรามีการถ่ายทำที่เกี่ยวกับเรื่องช่วงเวลา การย้อนเวลาอะไรเงี้ยครับการ continue การที่ทำให้เรื่องราวมัน smooth หรือประติดประต่อกันมันก็มีความยากขึ้นของทีมงาน ก็รู้สึกว่ามันไม่เชิงเป็นอุปสรรคแต่มันเป็นความท้าทายที่มันสนุกมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
พอเป็นซีรีส์อะครับมันแตกต่างจากนิยายไหมครับ
ถามว่าแตกต่างไหมมันก็จะมีความแตกต่างใน way ของว่าพอมันเป็นนิยายเนี่ยแฟนนิยายแน่นอนเขาก็จะมีภาพ
อืม
ที่เห็นว่าเราอ่านนิยายปุ๊บเนี่ยเราจะมีภาพแบบไหน แต่พอมาเป็นซีรีส์พอมันเป็นภาพของการเป็น live action เงี้ยครับมันก็จะมีความแตกต่างขึ้นมาใน way ของที่ว่า เราทำยังไงให้ภาพนั้นมันเกิดขึ้นได้จริง แล้วก็ แน่นอนว่าเนื้อเรื่องมันก็มีการ ปรับเปลี่ยน บ้างเล็กน้อย เพื่อที่จะทำให้มันมีความเข้มข้นขึ้น มันมีความ สมเหตุสมผลมากขึ้น รวมไปถึงมีความสนุกขึ้นในแง่ของการเป็น live action อย่างเงี้ยครับมันก็จะมีความแตกต่างกัน นิดหนึ่ง
แล้วอย่างนักแสดงนะครับคัดเลือกยังไงครับ
ยากไหมคะ
การ cast นักแสดงใช่ไหมครับ
อ่า
คือด้วยความที่ตั้งแต่แรกที่เราคุยกัน เรารู้สึกว่านักแสดงเป็น part สำคัญ part แรกเลยที่เรามองหลังจากที่มีการ คัดเรื่องมาใช่ไหมครับ
ครับก็ทางเราเปิด casting ด้วยกันหลายรอบพอสมควรครับก็คือค้นหาตั้งแต่
ใช่ใช่
ทุกคนให้ทุกคนส่งเข้ามาครับคัดเลือกรอบแรกแล้วก็คัดเลือกรอบที่สองก็จะมีการเวิร์กช็อปเดี่ยวในการแสดงเดี่ยวครับผมแล้วก็ขั้นที่3ก็จะเป็นเวิร์กช็อปในการเข้าคู่กันครับว่าเคมีของใครแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็สุดท้ายทั้งสองผ่านด่านต่างๆครับจนมาถึงวันนี้เป็นน้องนัทกับน้องพิชาครับผม
ส่วนหนึ่งก็คือว่า พออย่างที่บอกว่าพอเรามีการทำซีรีส์มาจากนิยายอย่างเงี้ยครับแน่นอนว่าแฟนนิยายเขาก็จะมีภาพพี่กรันเป็นแบบไหนเกลียวขึ้นเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยครับเราก็จะพยายามเฟ้นหาว่าถ้าคนเนี้ยเขาดับบทพี่กรันนอกจากการที่ แสดงดีแล้ว acting ได้แล้วเนี่ยลุคของเขาเขาจะเป็นสิ่งที่แฟนคลับคาดหวังหรือเปล่า มันจะมองว่าเอ๊ะคนนี้พี่กรันเท่จังเลย คนนี้น้องเกลียวขึ้นน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วพอเปิดตัวแล้วเป็นไงคะ
ก็ตรงเป๊ะตามที่เราต้องการ
เสียงตอบรับบอกว่าเหมือนเดินออกมา
แน่
เหมือน
จากนิยายเลย
เหมือนเดินออกมา
ใช่
โอ้
จากนิยาย
เหมือนเอามาจากปกเลยอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกแบบ ดีใจมากครับ
ใช่
ถามนักแสดงบ้างดีกว่าเป็นยังไงคะสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ ก็จริงๆแล้ว <laughs> ถือว่าเป็นผลงานการแสดงที่เป็นการรับบทนำเรื่องแรกเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ประกอบอาชีพเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็น content creator นะคะ ความคาดหวังในเรื่องนี้ก็คือ อยากจะให้คนเห็นเราในมุมมองใหม่ๆ ในบทบาทใหม่ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะฝากการแสดงที่ดีให้กับแฟนนิยาย แล้วก็แฟนๆหนัง Girls Love แล้วก็สืบสวนสอบสวนให้ได้รับชมผลงานที่ดีค่ะ
นะคะ
ค่ะก็จริงๆของหนูก็ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งตอนที่ได้รับบทเรื่องนี้หนูก็ ถ้าในเชิงของการแสดงอะค่ะหนูก็คาดหวังว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยจริงๆบทเกียวคลื่นนะคะหนูสำหรับหนูรู้สึกว่ามันเป็นบทที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ท้าทายมากอะไรเงี้ยซึ่ง มันมีคือในเรื่องนี้มันทั้งแบบแอคชั่นดราม่าโรแมนติกแฟนตาซีคือมันเยอะมากเลยอะค่ะแล้วก็เกียวคลื่นนอกจากจะเป็น extern แล้วก็ยังเป็นนักร้องด้วยอะไรเงี้ยซึ่งหนูก็เลยรู้สึกว่า มันเหมือนเปิดโอกาสให้หนูได้พัฒนา skill ในหลาย ๆ ด้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่ถ้าในเชิงของผลงานอะไรเงี้ยหนูก็ อยากให้ทุกคนเปิดใจค่ะ ลองเปิดใจรับชมผลงานของพวกเรานะคะ พวกเราก็ตั้งใจมาก ๆ แล้วก็อยากให้ดูแล้วก็ได้รับอะไรกลับไปค่ะ ไม่ว่าจะแบบความสนุกความสุขหรือว่า inspiration ในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
มันกดดันมากไหมคะพอได้มาเล่นซีรีส์หญิงๆแบบนี้
อืม
กระแสซีรีส์หญิงก็ดังมากเช่นเดียวกัน
คือจริงๆแล้ว พอพูดถึงเราจั่วขึ้นมาว่าเป็นซีรีส์ Girls Love แต่ว่าจริงๆแล้ว เขาเรียกอะไรปมเรื่องของเราอะค่ะมันจะมีความหนักไปที่ดราม่าการหาฆาตกรตัวจริงการย้อนเวลาความเป็นหมอการย้อนกลับไปแก้ไขอดีตและผลกระทบที่ตามมาจากการแก้ไขอดีตแล้วก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่าวิบากกรรมที่เกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะถ้าเกิดว่าอยู่ใน teaser มันอาจจะมีแบบรถชนแขนขาดโดดตึกบีบคอปืนจ่อหัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงแล้วหนูรู้สึกว่าแบบ
คือเหมือนผ่านการเกือบตายมาหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยในเรื่อง
ใช่แต่คือสิ่งที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นความสำคัญคือสิ่งเนี้ย มันจะทำให้เราทำให้คนดูแล้วก็ทำให้เราอะเห็นภาพเลยว่าคนสองคนอะมันสามารถรักกันได้แค่ไหนมันคือเรื่องของการที่แบบว่าผู้หญิงสองคนเนี้ยจะรักกันได้แค่ไหนจนยอมตายแทนกันได้แค่ไหนจนยอมที่จะแบบต่อสู้กับอุปสรรคมากแค่ไหนเพื่อที่จะได้รักกันในตอนจบอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าการที่เราได้รับบทนำเรื่องเนี้ยการที่เราสนใจที่จะมาเล่นเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ตอบ value ที่หนูอยากจะมีส่วนร่วมในการผลักดันด้วยก็คือ มันจะมีความคิดที่ว่า ความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงอ่ะ มันจะมีความคิดเขาเรียกว่าอะไรค่านิยมเก่าๆที่เขาจะคิดว่าความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงมันไม่ยั่งยืนหรอกยังไงเดี๋ยวสุดท้ายก็จะต้องไปแต่งงานกับผู้ชายอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะตอบ value เรื่องนี้หมายถึงว่ามันจะช่วยตอบ value <laughs> เข้าใจใช่ไหมคะคือมันจะช่วยให้เราหนูอะได้มีส่วนร่วมในการผลักดันว่าเนี่ย ความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงอ่ะมันจริงจังไม่แพ้ความรักของผู้หญิงกับผู้ชาย
คือจริงๆอย่างที่พี่นัทบอกอะค่ะเหมือนตัวละครของกาลันกับเกียวคืนนะคะมันมี background ของครอบครัวที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยคืออย่างกาลันนะคะพี่กาลันเขาจะครอบครัวเขาก็คือจะเป็นคุณแม่กับมีซึ่งเป็นครอบครัวที่
ค่ะก็คือเป็น
open อยู่แล้วเรื่องแบบความรักผู้หญิงกับผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ในทางกลับกันคือครอบครัวของเกียวคลื่นคือคุณพ่อจะไม่ได้
ใช่
open เรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เลยเป็นสิ่งที่เหมือนเราก็ต้องต่อสู้เรื่องนี้ด้วยนอกจากแบบวิบากกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยใช่มันก็จะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วความหมายถึงว่าครอบครัวที่สมบูรณ์มันไม่ได้จำเป็นต้องมีพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่
มีฉากไหนที่เราประทับใจ
ประทับ น่าจะเป็นพูดได้หรือเปล่า
พูดได้พูดได้ไม่รู้
อันจริง
มีหลายฉากเลยต้องบอกว่ามีหลายฉากเลยนะคะ
ๆซีนสุดท้าย
จริงๆแล้วแต่ถ้าที่เห็นตรงกันคือประทับใจในฉากจบของเรื่อง
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่ง หมายถึงว่าตอนที่เราได้ถ่ายไปแล้วแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันเกิดสำหรับหนูรู้สึกว่ามันมี
อืม
magic moment เกิดขึ้น
อือหือ
ที่ทำให้เราเหมือนเข้าใจตัวละครนี้จริงๆเลยว่าเวลาที่เราอยากจะ แต่งงานพูดได้ไหม
พูดไปแล้ว
พูดแล้ว
พูดไปแล้วเลย
พูดได้ค่ะพูดได้
พูด
พูดออกมาเลยก็พูดเลยค่ะพูด
พูดไปแล้ว
เออ
เลย
พูดไปแล้วเลย
ครับ
ตำแหน่ง spoil มันเป็นของเราอยู่แล้ว
<laughs>
อยากจะเบลอร์ไปเลยโอเคเอาเป็นว่า ฉากจบของเรื่องนี้ค่ะก็คือประทับใจเพราะมันทำให้หนูรู้สึกว่าโอเคเวลาที่คนเขารักกันจริงๆอ่ะคนที่อยู่ตรงหน้าเขาอ่ะมันไม่สำคัญเลยว่าเราไม่ได้คิดในหัวเลยว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราอ่ะเขาเป็นเพศอะไรเราแค่สิ่งที่อยู่ในหัวเรามีแค่เราอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคนนี้ไปตลอดชีวิตอะไรประมาณเนี้ยมันเป็น
เออ
magic moment เป็นแบบเป็นความประทับใจที่ทำให้หนูรู้สึกว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองกับการที่แบบจะได้รักใครสักคนอะไรอย่างงี้
ใช่คือจริงๆซีนแต่งงานพูดไปแล้วเนาะ
เฮ้ย
พูดไปแล้วไงใช่ไหมพูดไปแล้วคือจริงๆซีนแต่งงานนะคะมันเป็นซีนที่เหมือนหนูรู้สึกว่าแบบเกลียวคลื่นกับการันมันแบบมีชีวิตแบบจริงๆอะไรเงี้ยในตอนที่ถ่ายเพราะว่าแบบเหมือนภาพมันพอมันเป็นซีนจบอะค่ะเหมือนภาพ
อ๋อโอเค เออ
flashback ต่างๆ memory ทุกอย่างที่แบบเกลียวคลื่นเจอมาพี่การันเจอมามันแบบมันเอ่อล้นออกมาแบบหมดเลยอะไรเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบประทับใจซีนนี้มากๆรอติดตามค่ะ
ใช่ อืม จริง ฝากดูจนถึงตอนจบด้วยนะคะแม้ว่าทุกคนจะได้รู้ spoil ไปแล้ว
<laughs>
ค่ะขอถามพูดแบบเป็นตัวแทนที่ได้เห็นคู่นี้ก่อนใครเลยคือเคมีเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกเลยว่า เราก็ cast มาหลายรอบเนาะครับแล้วก็คู่เนี้ยก็ถือว่าโดดเด้งออกมาเลยค่ะ
แห
เดี๋ยวเด้งออกมา
<laughs>
ม
ในการ cast ตรงนั้นครับพอเราเห็นเขาอะเราเห็นเขายืนอยู่ด้วยกันนะครับก็น่ารักละประมาณหนึ่งแต่พอเราเห็นในเขาเข้าคู่เข้าบทกันนะครับพี่นัทก็จะมองพี่ชาด้วยสายตาที่ค่อนข้างอบอุ่น พี่ชาก็จะมองพี่นัทอะในสายตาที่บอกว่าเฮ้ยคนนี้มันคือพี่การันที่จะปกป้องเราได้อย่างเงี้ยครับซึ่งความรู้สึกเนี้ยมันออกมาตั้งแต่ในตอนที่เรา casting แล้วใช่ครับ
ใช่
ก็แน่นอนว่าตอน casting ทุกๆทีมก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็น reference ของตัวละครที่เราตั้งใจใช่ไหมครับแล้วพอเราได้เจอตัวจริงคือแน่นอนว่าพอเรารู้ว่า character ของกาลันเป็นยังไงเกลขึ้นเป็นยังไงแต่พอเรามาเจอ นักแสดงจริงๆที่เราเฟ้นหาเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมี เรียกว่าเป็นเคมีบางอย่างหรือเป็นตัวตนของเขาบางอย่างที่เขาสื่อสารออกมาด้วยตัวเอง ให้รู้สึกว่าคนเนี้ยเขาดูเป็นกาลันจังเลยคนนี้เขาดูเป็นเกลียวขึ้นจังเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่า พอสุดท้ายแล้วอ่ะกายที่ให้เขามารับบทสองบทเนี้ยก็ถือว่ารู้สึกว่าเหมาะกับเขามากที่สุดแล้วอะไรเงี้ยครับใช่
อย่าง
ขอบคุณค่ะ
ความพิเศษของซีนวันนี้ล่ะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับวันนี้ก็อย่างที่แฟนๆอ่านในนิยายกันมาครับก็พี่กำลังก็คือแบบจะเป็นบ้านไฮโซมากใช่วันนี้ก็
รวย
<laughs> วันนี้ก็เขาแล้วก็ในนิยายก็เขียนว่าเป็นรถ Aston Martin จริงๆใช่เราก็อยากให้คงคอนเซปต์ของนิยายไว้วันนี้เราก็
อ่า เพราะว่าแฟนๆก็คาดหวังว่าจะได้เห็นแอสตันมาตินจริงไหม
คาดหวังว่าจะเห็นพี่กำลังขับรถ Aston Martin หรือเปล่า วันนี้ก็หยิบได้นำรถ Aston Martin มาเข้าฉากด้วยครับแล้วก็จะมีฉากกุ๊กกิ๊กของน้องๆจุมจูจุ๊บอะไรกันอยู่ในรถด้วยครับผม
อ่า ใช่ ก็จะเป็นจูบแรกในชีวิตเลยก็คือยังไม่เคยจูบกับใครเลยก็จะมาจูบกันในซีนนี้ค่ะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เออซ้อมมาอย่างงี้
ครับ
จะได้ดูกันเมื่อไหร่คะเรื่องนี้
ก็สำหรับเรื่องนี้ก็รอชมกันปลายปีนี้ครับก็ทางช่องทางก็เดี๋ยวเราจะประกาศให้อีกทีหนึ่งขออุบไว้ก่อนครับผม
ให้นักแสดงเป็นตัวแทนฝากเลยค่ะเชิญชวนแฟนๆ
ซีรีส์เรื่องนี้
อืม
ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ฝากซีรีส์ล้านวงโคจรด้วยนะคะ Reverse with me ค่ะ ก็พวกเราแล้วก็ทีมงานตั้งใจกันมากๆเลยค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
ตั้งใจกันมากๆ
ก็ ฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยค่ะ <laughs> น่าจะได้ดูกันภายในปีนี้
ปีนี้
เช่นกันค่ะก็คือในฐานะนักแสดงที่เราได้ถ่ายทำกันไปเกินครึ่งเรื่องแล้วนะคะดังนั้นเราพอจะรู้แล้วแหละว่าผลงานที่เราได้ร่วมกันปั้นขึ้นมาเนี่ยมันมีความพิเศษแน่นอนในด้าน production ในความ art ในความแบบ ความถนัดในการเล่าเรื่องของผู้กำกับที่อาจจะแบบมีรสชาติที่แตกต่างไปจากซีรีส์ Girl Love ที่ทุกคนอาจจะเคยได้เห็นนะคะดังนั้นถ้าใครสนใจซีรีส์แนวเนี่ยแฟนตาซีมีความเป็นหมอมีการย้อนเวลามีดราม่าระทึกขวัญแล้วก็มีความรักกุ๊กกิ๊กนะคะก็อย่าลืมฝากติดตามล้านวงโคจรหรือว่า Reverse with Me The Series ด้วยนะคะ